พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมโรมบทที่ 13 ข้อที่ 12 ถึง 14 บันทึกว่า กลางคืนล่วงไปมากแล้ว และรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามา ให้เราเลิกบรรดากิจการแห่งความมืด และสวมเครื่องอาวุธแห่งความสว่าง ให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวัน ไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาหมาย ไม่ใช่หยาบโลนลามก ไม่ใช่วิวาทริษยากัน แต่ท่านทั้งหลายจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง ข้อคิดจากพระวจนะ เมื่อเวลาใกล้เข้ามาแล้ว 1. จงเลิกกิจการแห่งความมืด การเมา การหยาบ การวิวาทริษยา 2. จงสวมอาวุธแห่งความสว่าง 3. จงประพฤติตัวให้เรียบร้อย 4. จงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์ 5. จงละจากการตอบสนองกิเลสตัณหาของตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ